ครับผม สวัสดีครับ ปะกั๋นบ้างนะครับ วันนี้ก็ช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาท้องนาอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากตี้เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิ้นฮ้องว่าเปิ้นก็จะมีพิธีกรรมนะครับ ในก๋านเลี้ยงเจ้าโต่งนะครับ เลี้ยงเจ้าโต่ง เลี้ยงก๋องข้าว เลี้ยงเจ้าตี้ อะหยังก็ว่ามานะครับ หลังจากตี้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกั๋นนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป๋นก๋านเลี้ยงเจ้าโต่งนะครับ เลี้ยงนะครับ แล้วแต่ท้องถิ่นเปิ้นจะฮ้องกั๋นนะครับ ก็จะมีเหล้าไหไก่กู้นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ข้าวป๋าอาหาร น้ำดื่มนะครับ ก็จะหื้อคนเฒ่าคนแก่นะครับ หรือว่าผู้สูงอายุนะครับ มาเลี้ยงหื้อนะครับ หรือว่าเจ้าของนาตี้เยียะจะเลี้ยงคนเดียว ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้มันเป๋นพิธีกรรมนะครับ สืบทอดกั๋นมารุ่นต่อรุ่นนะครับ ในก๋านทำนาตางภาคเหนือนะครับ แต่ภาคอื่นๆ ผมก็บ่ฮู้นะครับ ว่าเปิ้นทำจาใดกั๋นเนาะครับเนาะ อันนี้เป๋นวิธีนะครับ พิธีและพิธีกรรมนะครับ สืบทอดกั๋นมานะครับ จากคนโบร่ำโบราณนะครับ คือก๋านตี้เฮาทำนานะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ ก็จะมาทำก๋านเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเลี้ยงประมาณนี้นะครับ ก็จุดธูป จุดเทียนนะครับ เลี้ยงจ๋นกว่าธูปจะหมดดอก เฮาก็จะทำก๋านลานะครับ ลากลับนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จ๋นกว่าจะทำ ถึงฤดูก๋านทำนารอบใหม่ต่อไป ในฤดูกาลหน้านะครับ หรือปี๋หน้านั่นเองนะครับ นี่มาดูสภาพนะครับ สภาพหลังจากตี้เฮาเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ นะ ต๋อนนี้ฟางนะครับ หรือเพียง บ้านเฮาฮ้องว่าเพียงนะครับ ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีคนมาเอาเครื่องมาอัดฟางนะครับ อัดฟาง นี่ครับ ก็มีข้าวนะครับ ข้าวเขียวๆ นะครับ ตี้เหลืออยู่ คือ นี่นะครับ ของเจ้าฝั่งตรงข้ามนี่ก็ยังบ่ได้เกี่ยวเตื้อนะครับ มาดูวิวสวยๆ ครับ วิวสวยๆ วิวผาจ๊างนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศแห่งท้องทุ่ง เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำคลิปหื้อทุกคนได้ชมกั๋นนะครับ ว่ามันเป๋นพิธีกรรมอีกอย่างนึ่งนะครับ เป๋นความเชื่อนะครับ ความเชื่อตี้สืบทอดกั๋นมาตั้งแต่โบร่ำโบราณนะครับ หลังจากตี้เฮาเก็บเกี่ยวแล้ว บ่ว่าจะเป๋นพืชไร่พืชสวนนะครับ ตางเฮานี่เปิ้นก็จะทำกั๋นแบบนี้นะครับ เพื่อขอบคุณเจ้าตี้เจ้าตางนะครับ ตี้เปิ้นปกปักรักษา หื้อผลผลิตเฮา เฮาได้ผลผลิตดีนะครับ และปี๋หน้านะครับ เฮาก็จะเริ่มต้นกั๋นใหม่นะครับ นี่นะครับ วิวสวยๆ นะครับ นะ แปลงนี้ของยังบ่ได้เกี่ยวเตื้อนะครับ เนี่ยของอีกเจ้านึ่งนะครับ ก่ำลังเหลืองแล้วนะครับ นี่นะครับ ไปดูครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับ ก็จากนี้ไปนะครับ ก็จะเป๋นคลิปเข้าสวนผึ้งแล้วนะครับ ก็จะเริ่มไปทำความสะอาดรังผึ้งนะครับ เพื่อรอผึ้งนะครับ รอผึ้งกลับเข้ารังแล้วนะครับ ก็ถึงฤดูกาลแล้วนะครับ เฮาก็จะไปทำความสะอาดรังล่วงหน้าไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์อย่างพ่องนะครับ ผมก็จะถ่ายทอดหื้อดูว่าอุปกรณ์ในการทำความสะอาดผึ้งนะครับ ก็จะมีอย่างพ่องนะครับ และเฮาจะมีวิธีการทำความสะอาดจาใดนะครับ ผมก็จะไปถ่ายทำคลิปให้ดูนะครับ แบบละเอียดละเอียดกว่าคลิปก่อนๆ หน้านี้นะครับ ว่ามีอุปกรณ์หยังพ่อง วิธีก๋านทำ ทำจาใดพ่องนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มเปิดฤดูกาลแล้ว ก็วันนี้เอาบรรยากาศสวยๆ นะครับ แห่งท้องทุ่งและก็ผาจ้างนะครับ ดอยผาจ้าง มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็จนกว่าจะปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเต้าอี้ก่อนครับ สวัสดีครับ